สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM จะขอนำเสนอเนื้อหาส่วนเสริมและเพิ่มเติมที่มีอยู่ในฉบับนิยาย แต่ไม่มีในฉบับอนิเมะของเรื่อง Overlord ในภาคที่ หนึ่ง ตอนที่ หนึ่ง กันนะครับ โดยในอนิเมะภาคที่ หนึ่ง ตอนที่ หนึ่ง นี้ใช้เนื้อหาในฉบับนิยายไปตั้งแต่หน้าที่ หนึ่ง จนถึงหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก รวมแล้วก็ใช้ไป หนึ่งร้อยสามสิบหก หน้าครับ ในฉากที่ก่อนเกมอิกดาซิลจะปิดบริการลง และโมมันกะนั่งอยู่ตรงโต๊ะประชุม โดยห้องนี้มีชื่อว่า Round Table และมีเฮโรเฮโรอยู่ด้วย ในอนิเมะเฮโรเฮโรมีสีตัวดูเป็นสีม่วง แต่ในฉบับนิยายเฮโรเฮโรตัวนั้นนะครับ มีตัวสีดำ เพราะเป็นผู้เล่นที่เล่นเผ่าพันธุ์สลาม และเป็น Ender Black Ooze เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีพลังกดหลอมเหลวที่ทรงอานุภาพ จนเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของเผ่าพันธุ์สลามเลยทีเดียว Staff of Ice Ungo ที่เป็นคาถาประจำกิลด์นะครับผม ในฉบับนิยายได้อธิบายไว้ว่าเป็นคาถาที่เลียนแบบดากุเชียสคาถาของเฮอร์มิส ในบรรดากิลด์ที่อยู่ในเกมอิกดาซิลนั้นมีอยู่มากกว่า หนึ่งพัน กิลด์ครับผม และในยุครุ่งเรืองที่สุดของกิลด์ของโมมันกะ กิลด์ของโมมันกะนั้นเคยอยู่อันดับถึงที่ เก้า แต่ตอนนี้ก่อนเซิร์ฟเวอร์ปิดตัวลง ได้ลงอันดับมาอยู่ที่ ยี่สิบเก้า และเคยไปอยู่ที่ต่ำสุดเลยครับ อยู่อันดับที่ สี่สิบแปด ยุทธภัณฑ์ในอิกดาซิลนั้นมีหลายระดับครับผม โดยจะแบ่งตามความมากของปริมาณข้อมูล หมายความว่ายิ่งเป็นข้อมูลที่มีข้อมูลมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีระดับที่สูง โดยจะเริ่มจากระดับล่างสุด ระดับล่าง ระดับกลาง ระดับสูง ระดับสูงสุด ระดับ Legacy หรือมรดก ระดับ Relic ระดับ Legend หรือตำนาน และระดับสุดยอดหรือ God โดยที่บนนิ้วที่มีแหวนอยู่ เก้า วง สร้อยคอ ปลอกแขน รองเท้าบูท ผ้าคลุม เสื้อนอก รัดเกล้า ที่โมมันกะสวมอยู่นั้น ล้วนเป็นระดับสุดยอดหรือ God ทั้งนั้น และผ้าคลุมที่โมมันกะใส่อยู่จะปล่อยออร่าสีดำแดงออกมา ดูเป็นออร่าที่ชั่วร้ายที่น่าขนลุก นั่นก็เป็นเพราะว่าผ้าคลุมนั้นมีเอฟเฟกต์พิเศษที่มีชื่อว่าออร่าพรั่นพรึงอยู่นั่นเอง ต่อไปจะขอกล่าวถึงสถานที่แรกที่โมมันกะพบกับออร่ากับ mare นั่นก็คือโคลอสเซียม โดยโคลอสเซียมนี้มีชื่อว่า Amphitheater ซึ่งแน่นอนโคลอสเซียมแห่งนี้เอามาจากจักรวรรดิโรมัน โดยจะเป็นสนามประลองรูปวงรี มีความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร กว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เมตร และสูง สี่สิบแปด เมตร นอกจากนี้ในบริเวณต่างๆของโคลอสเซียม จะมีเวทมนต์ที่ชื่อว่า Continual Light ที่ทำหน้าที่เปล่งแสงสว่างสีขาวออกมา ทำให้เห็นได้โดยรอบราวกับตอนกลางวัน และสิ่งที่อยู่ข้างบนโคลอสเซียมก็คือท้องฟ้าจำลอง และนอกจากนี้ท้องฟ้าแห่งนี้นั้นยังเปลี่ยนไปตามกาลเวลาปกติอีกด้วยครับ ในฉากที่มี monster สองตัวถือหุ่นฟาง ไปตั้งให้โมมันกะทดสอบเวทนั้น สองตัวนั้นเป็น monster ที่มีชื่อว่า Dragon Kin เป็นการผสมผสานระหว่างมนุษย์และมังกร มีกล้ามเนื้อที่หนาแน่นเป็นมัด กล้ามเนื้อนั้นหุ้มเกราะที่แข็งแกร่งกว่าเหล็กไหล มีหางครับแต่ไม่มีปีก โดยจะมีเลเวลเพียง ห้าสิบ และแทบไม่มีความสามารถพิเศษอะไรอยู่เลย แต่พลังกายและพลังแขนนั้นสามารถเทียบได้กับ monster ระดับสูง และทำหน้าที่เป็นหน่วยเก็บกวาดสนามประลอง ซึ่งควบคุมโดยออร่าที่เป็น Beast Tamer ฉากที่โมมันกะ summon monster ธาตุไฟออกมานั้น มาจากพลังของอัญมณีอัคคี ซึ่งหนึ่งในความสามารถของอัญมณีเม็ดนี้ก็คือ Summon Primon Fire Elemental หรืออัญเชิญผู้ดักคีต้นกำเนิด โดย monster ตัวนี้นั้นเป็น monster ที่มีเลเวลอยู่ที่ แปดสิบ ปลายๆครับผม ต่อไปจะเป็นฉากที่โมมันกะหยิบเหยือกน้ำแล้วรินใส่ให้ oura และ mare เหยือกนี้เป็นไอเทมเวทมนต์ชนิดหนึ่งครับผม ที่มีชื่อว่า Pitcher of Endless Water เป็นเหยือกน้ำใสที่ทำมาจากแก้ว และในน้ำนั้นเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ครับ ในอิกดาซิล เวลาที่เผ่าพันธุ์กึ่งมนุษย์หรือเผ่าพันธุ์พิสดาร level up ไปถึงระดับหนึ่ง จะได้รับความสามารถพิเศษเฉพาะเผ่ามาด้วย ส่วนโมมันกะที่อัพไปจนถึง Overlord มี skill ดังนี้ครับผม การสร้าง undead ระดับสูงวันละสี่ตัว สร้าง undead ระดับกลางวันละสิบสองตัว สร้าง undead ระดับล่างวันละยี่สิบตัว Negative Thrust ออร่าแห่งความสิ้นหวังระดับห้าหรือตายทันที พลังปกป้องด้านลบ วิญญาณทมิฬ รัศมีทมิฬ คำอวยพรอมตะ พรพิทักษ์อันแปดเปื้อน ภูมิปัญญาดำ เข้าใจภาษาชั่วร้าย ลดค่าความสามารถระดับสี่ ทนทานอาวุธแทงระดับห้า ทนทานอาวุธฟันระดับห้า ทนทานการหลบหลีกระดับสูงขั้นสาม ลบล้างพลังทางกายภาพระดับสูงขั้นสาม ลบล้างเวทมนต์ระดับสูงขั้นสาม ลบล้างการโจมตีด้วยธาตุไอเย็นกรดและสายฟ้า มองเห็นด้วยเวทมนต์และมองทะลุผ่าน และสิ่งที่มาพร้อมกับเลเวลของคลาสก็คือ เพิ่มความแข็งแกร่งของเวทมนต์ชนิดตายทันที เรียนรู้พิธีกรรมมืด ออร่าอมตะ สร้าง undead ควบคุม undead และเพิ่มความแข็งแกร่งให้ undead ส่วนความสามารถขั้นพื้นฐานของ undead ก็คือ ลบล้าง critical hit ลบล้างการโจมตีทางจิตใจ ไม่จำเป็นต้องดื่มกิน ลบล้างพิษ ความเจ็บป่วย ความง่วง อาการชาและตายทันที ทนทานเวทมนต์วิญญาณ ทนทานข้อจำกัดทางกายเนื้อ ไม่ต้องใช้อากาศ ลบล้างการลดค่าความสามารถ ลบล้างการดูดพลัง ฟื้นฟูสภาพด้วยพลังด้านลบ และ dark vision หรือมองเห็นในความมืดเป็นต้นครับ ส่วนจุดอ่อนก็มีครับผม เช่น แพ้การโจมตีศักดิ์สิทธิ์ แสงและความถูกต้องระดับสี่ แพ้อาวุธทุบตีระดับห้า ค่าความสามารถถดถอยในเขตศักดิ์สิทธิ์และความถูกต้องระดับสอง และค่าความเสียหายจากไฟจะเพิ่มเป็นเท่าตัวเป็นต้นครับ นอกจากนี้เวทมนต์ในอิกดาซิลมีมากมายกว่า หกพัน ชนิด และเนื่องจากโมมันกานี้เป็นสายใช้เวท ตัวเขาเองนั้นสามารถใช้เวทมนต์ได้ถึง เจ็ดร้อยแปดสิบ ชนิด ซึ่งปกติแล้ว player ที่เลเวล หนึ่งร้อย จะใช้ได้เพียง สามร้อย ชนิดนั่นเอง ขอแถมในส่วนสุดท้ายนะครับ mage ที่อยู่ในนาซาลิกนั้นมีจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คน แต่ละคนจะถูกสร้างจากภาพวาดคนละภาพกัน โดยคนที่ออกแบบคือหนึ่งในสมาชิกกิลด์ที่ตอนนั้นหาเลี้ยงชีพด้วยการวาดภาพการ์ตูน และปัจจุบันก็กำลังวาดภาพการ์ตูนลงนิตยสารรายเดือนอยู่ สมาชิกกิลด์คนนี้มีชื่อว่าไวบริม และคนที่ช่วยออกแบบโปรแกรม เอ ไอ เคลื่อนไหวก็คือเฮโรเฮโรกับโปรแกรมเมอร์คนอื่นอีก ห้า คน เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาที่ผมนำมานำเสนอ ถูกใจกันบ้างไหมเอ่ย ถ้าถูกใจโปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องโซลัมหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ